กรณีนายก เตรียมถ้าคุณทักษิณพ้นโทษนะครับนายกก็เชิญมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันเป็นผลดีผลเสียอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
เอ่อ อันนี้ก็เป็น ตัวท่านนายกนะครับที่คิดว่าจะอยากได้ประสบการณ์
ครับ ครับ
เอ่อความรู้ความสามารถของท่านทักษิณนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูว่าจะมีข้อติดขัดอะไรทางด้านกฎหมายหรือเปล่าเพราะเราก็ยังไม่ทราบว่าว่าว่าท่านท่าน
ครับ
เอ่อจะมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้อย่างไรแต่คิดว่า ถ้าถ้าพ้นทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นปกติแล้วเนี่ยการให้ความคิดเห็นให้ข้อแนะนำจริงๆนี่ก็เป็นบทบาทที่ท่านทำได้นะครับและผมคิดว่าท่านก็พูดอยู่เสมอว่ากลับมา
ครับ
คราวนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็อยากจะ อยู่กับครอบครัวส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ยถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี้ก็เป็น ก็เป็นไปได้นะครับถ้าถ้า ทุกอย่างมันอยู่ที่เป้าหมายที่ทำให้ประเทศชาติมันมันดีขึ้นการบริหารราชการแผ่นดินท่านเองก็มีประสบการณ์
ครับ
สามารถบริหารราชการมาหกปีติดต่อกันต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าถ้าได้มีการร่วมมือกันแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากท่านไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ต้องดูดูข้อข้อกฎหมายต่างๆว่าท่านพ้นเรียบร้อยไหมแล้วก็กฎหมายมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องนี้
ครับ ครับ เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องความขัดแย้งอะไรอย่างนี้ครับถ้ามาขอแต่ คำปรึกษา
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่ารัฐบาลเองก็ฟังเสียงประชาชนส่วนต่างๆกลุ่มต่างๆอยู่แล้วท่านก็เป็นประชาชนคนหนึ่งซึ่งสามารถที่ที่ห่วงใยบ้านเมืองที่สามารถที่จะให้ข้อคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ได้นะครับ
ครับ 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 ครับครับ อ่ะ พี่ถามท่านบุญธรรมเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับตอนนี้มีการอ่ะความคืบหน้าวันเข้าครม.จะมีการเสนอ คณะกรรมการ เรื่องประชามติหรือเปล่า
เมื่อเมื่อวาน <coughs> ได้เรียนไปแล้วว่า หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ที่จะสามารถ พูดคุยทุกอย่างให้เรียบร้อย
ครับ
ผมก็มีการติดต่อไปบ้างบางท่านนะครับอย่าง
ครับ
อย่าง ทางอาจารย์นะครับอย่างอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์เนี่ยท่านก็สนใจนะครับผมได้คุยกับท่านอาจารย์สิริพันธ์ศาสตราจารย์สิริพันธ์นพสวนสวัสดีจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยท่านท่านก็สนใจนะครับแต่ว่ามันต้องคุยกันในรายละเอียดนะครับว่าเพราะเราก็ต้องอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาร่วมสบายใจว่าเป็นการพูดคุยที่ที่ได้มีบทบาทและเข้ามาทำให้เกิดรัฐธรรมนูญแบบที่เป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้นจริงๆนะครับท่านพงเทพก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ผมตอนนี้ท่านพงเทพไม่ได้เกี่ยวพันครับไม่ได้เกี่ยวพันกับพรรคเพื่อไทยแล้วเพราะท่านเราไปแล้วแต่ว่าองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆหลายๆครั้งเราก็ยังขอคำปรึกษาจากท่านในแง่ข้อกฎหมายต่างๆเพราะท่านก็เป็นอดีตผู้พิพากษาที่มีความเชี่ยวชาญนะครับผมคิดว่าจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดอย่างน้อยถ้าท่านกลับมาอังคารนี้ไม่ทันอังคารหน้าก็ก็น่าจะมีรายชื่อครบถ้วนได้
ครับ อ่า ครับ คุณเทพเทพกาญจนา ครับ ครับอย่างอย่างจะมีเชิญพวกกรรมาธิการร่างหรือนักนิติศาสตร์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยมากรรมาธิการร่าง
คือคือผมคิดว่ายินดีต้อนรับกับทุกคนนะครับที่มี
ครับ
บทบาทส่วนร่วมเพียงแต่ต้องคุยกันในรายละเอียดว่ากรอบแนวทางเป็นอย่างไรแล้วก็เวลาที่จะมีให้กันในการที่เข้ามาร่วมนี้ได้เป็นอย่างไรนะครับ
การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการประชามติน่าจะกี่ครั้งครับ
ประชามติถ้าตีกรอบตามรัฐธรรมนูญตัวตามตรงเลยมันก็ต้อง สามสี่ ครั้ง แต่ตอนนี้เราเราคิดว่ามันอยู่ที่แนวทางที่พูดคุยกันให้ชัดเจนซึ่งคงต้องต้องอาศัยความคิดเห็นของคณะกรรมการที่เราเตรียมกันมาเพราะว่ามันมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายให้มากที่สุดนะครับ เอ่อเราพยายามจะทำให้การลงประชามติเนี่ยน้อยครั้งที่สุดนะอันไหนที่สามารถควบรวมได้ก็จะทำนะครับเพราะว่า มันต้องเป็นไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ได้เคยวินิจฉัยไว้เป็นแนวทางเราก็ต้องดำเนินการตามนั้น การลงประชามติเนี่ยมันใช้เงินอยู่ประมาณ
สามร้อย
สามสี่พันล้านนะครับ
สามพัน
ถ้าถ้าเราสามารถประหยัดได้ให้มากที่สุดก็น่าจะเป็นที่ดีถ้าเราทำตามครบ สามสี่ ครั้งมันก็เป็นหมื่นล้านเราก็คิดว่า ถึงแม้รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าสามารถประหยัดเงินประชาชนได้ก็เป็นเรื่องที่ดี